เอา ทักทายสบายดีพี่น้อง มาพี่น้องมาบัดนี้ อาหารเกิด อาหารเกิด กำลังสิซอยปลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก้อย เฮ็ดก้อยจักหน่อยหนึ่งพุ้นน่ะ ปลาหนอง ปลาหนองพี่น้อง บ่แม่นปลาน้ำของน้ำโขงเลยเนาะ กำลังซอย ฝีมือล้วนๆ จะได้ไปพ้อกันบาดกินเลยพี่น้องเนาะ กำลังเรียบร้อยพี่น้องเนาะ ถ้าแต่ต้มบาดนี่ เรียบร้อยแต่ปื้ย เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยพุ้นน่ะ
นี่ยังขังอยู่ในถังนี่ไหม
ยังมีเหลืออีกได้พี่น้องเลยพุ้นน่ะ โธ่ มา มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ ยังถ่าต้ม ถ่าต้มบัดเนาะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยบัดนี้ แซ่บๆบัดนี้พี่น้องเอ้ย มา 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 มาบัดนี้
พาเมียไปกวด